ผมขอขอบคุณนะครับ ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ ขาดคนต้อนรับจากไกล สละเวลา มาการุณ ผมขอขอบคุณอะไร
เอาด้านหน้าเวทีด้วยสำหรับ
เมื่อคืนผมฝันพี่กล ผมฝันว่าผมขับรถยนต์ ขับขึ้นไปบนเวหา ฉันเหยียบคันเร่งกันไม่หยุด
ขอบคุณน้าออมนะครับ
ไปชนประยุทธ์จันทร์โอชา
ขอบคุณพี่โนนะครับ
ไม่รู้
ไปชนคนอื่นก็ไม่ได้นะ
หยอกหยอกหยอก ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับเพลงคาถาขุนแผนของพระเอกศรรามใน YouTube นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่นานะครับ
ขอบคุณมากครับ ฮะ โอ้ยเอ๊ะ
ขอบคุณพี่พานะครับ
โอ้ยเอ๊ะร้องได้ 2,000 พี่ร้องได้ไหม ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้
ขอบคุณพี่การ์ตูนนะครับ
ใครไม่อยากจะได้ 2,000 ร้องไม่เป็นเดี๋ยวไปฝึกมาก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาร้องให้ฟัง
ขอบคุณครับ ครับ
เจอกัน
ขอบคุณนะครับ
น่ารักเหลือเกิน มาใครในวันนี้ มากับพี่ ผัวไม่มาผัวตายแล้ว เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยไม่ยกผมก็พูดอย่างเงี้ยไม่มีผัวผัวตายแล้ว
คุณแม่ร้องไม่ติดนะ
แล้วไม่ยกจริงๆยกไปให้ผัวกระทืบที่บ้าน เลยไม่กล้าเชื่อใครเลยทุกวันเนี้ย
รอดมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
รอดมาสิขอบคุณครับรอดเมื่อคืนจะมาตายที่นี่
เบลทางด้านที่รางวัลใครดันดี
ขอบคุณครับ
ของใครครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่นะใครใครเขาเหรอ
เบลรับรางวัล
ขอบคุณครับ
คุณนะครับ
ผมดินเป็นลูกชายของพ่อหลวงศักดา
ขอบคุณครับ
มีพี่สาวชื่อว่าพี่เดือน
ครับ
ตอนนี้เนี่ย
ตังค์ก่อนแล้วกัน
พี่เดือนพี่สาวของดินเนี่ยแต่งงาน ครับ
ไปดิ
แต่งงานออกเรือนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่เดือนนะเป็นผู้หญิงแต่ว่า เก่งมากๆทั้งเพลงดาบเพลงทวนพี่เดือนเนี่ยเขาก็ฝึกฝนจนเก่งและตอนนี้เขาก็มีครอบครัวเรียกได้ว่าพ่อหลวงศักดาเนี่ยเขาไม่ห่วงพี่เดือนแล้วล่ะ
เอ้ย